แต่ว่าให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้ได้ก็ให้มีความสุขความเจริญเห็นกฐินมาเท่านี้ เกิดศาสนาหรือศาสตร์นี้ให้ได้ผัวมาล่ำนั่นล่ะเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือนะครับให้คุณพ่อรุ่งโรจน์ เพชรธงชัย
ผู้ใดแน่นอหมานอยู่นี่มือนี่ <laughs> ก็มือนี้วันที่1 พฤศจิกา68นะคะก็แฟนๆผู้หมานกับมี่ผู้บ่หมานกับมี่คือวานละเนาะ
แม่ยิ้มพิมพ์ใจนะครับเพชรพลานชัยนะครับเฮ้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  ขอเสียงคนมาท่านในเมืองแน่เร็ว นะครับ วันนี้นะครับพบกับนะครับแม่ยิ้มพิมพ์ใจเพชรพลานชัยนะครับเป็นท่านต่อไปนะครับ
ฮัลโหล
โอ้ยแม่ห้าง
0E ค่ะอาจารย์
ขอเสียงพี่น้องบ้านเราคำนะครับ
อยู่ปะล่ะ
ขอเสียงเบาโสดหน่อยแล้ว สาวโสด ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับนำพา นะครับมิตรรักแฟนเพลงที่สูงเกียรตินะฮะเข้าสู่บรรยากาศความสนุกสนานนะครับกับราชินีหมอลำแม่ยิ้มพิมพ์ใจเพชรพลาญชัย พี่น้องเอ๋ย ขอให้สุขีมันเสมอมันเครือเก่า คิดฮอดสุหมูเจ้าจังได้โค้งตาวมาซะแล้ว
ลาแฟ จะมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจว่าจะได้น้องมา เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟน แฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ ควงมาลัยแฟนแฟน ใส่ข้อบอกเคยเตือน ลาเคยเตือนใจ คิดถึงหน้า บอกเป็นกาลืม